สวัสดีครับวันนี้พบกับดีเจบอมบี้คุงเกมเมอร์ไทยแลนด์นะครับ นี่ก็มาอยู่กับหมาของผมนะฮะ นี่ครับผม หมาผมชื่อว่าฟีฟ่าตอนนี้ผมมีหมาแล้วนะครับ ผมตัดต่อหนึ่งเลยนะครับตัวนี้สามารถทำได้หลายอย่างนะครับเช่น ขอมือฟ้า นี่นะครับขอมือ นี่นะครับ ก็ตัดต่อนะครับกลับมากันต่อเลยนะครับ มัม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 จำมัมจังอ่ะ ผมก็จะมาทำให้หมาเต้นนะฮะ ผ้าเต้น ตีดินตีนตีดีดิมตีดีดินติมตี ติมตีมตีดีดิม ตีมตีดิมตีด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 ิมติมติมติม ติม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 ตีดีดิมตีดีดิมติมตีดีดิมติมตีดีดิมติมติม ตุมตือดือตือดือตือดื่มตืมตืมตัดต่อครับหมาทุกส่วน ติง หมากับปุกเกะนะฮะติ๊ก กลับมากันต่อเลย หมา <laughs> กัดไอ้เรื่องมานะฮะรอยซากของหมาที่หมากัดนะครับซากฮะ ฟันผม ตัวเสื้อผ้าฮะ ว่ามันดื้อนะ กลับมากันต่อเลย บาร์บี้โปโกะไหม เร็ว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  ดู ขอมือหน่อยเร็วเธอ จบคลิปแล้วเร็ว เอา งำงำงำ งำงำงำ งำ ผมขอจบคลิปแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับบ๊ายบายตึง